อยากเหนือคนต้องคิดและทำแบบนี้ หนึ่ง คิดนอกกรอบ ความหมายการคิดหาวิธีใหม่ๆที่ไม่ซ้ำใคร เป็นการมองปัญหาจากมุมมองที่แตกต่างเพื่อหาวิธีแก้ไข ที่สร้างสรรค์ ธรรมะที่เกี่ยวข้องโยนิโสมนสิการหรือการคิดอย่างแยบคายหมายถึงการพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยไม่ยึดติดกับความเชื่อหรือกรอบเดิมๆตัวอย่างสมชายเห็นว่าร้านอาหารในพื้นที่ส่วนใหญ่ขายอาหารตามกระแสแต่ขาดจุดเด่นเขาจึงเปิดร้านอาหาร ที่ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นผสมผสานกับสูตรโบราณทำให้กลาย เป็นร้านที่ได้รับความนิยมสูง ธรรมสอดแทรกการคิดนอกกรอบเหมือนการปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นหรืออุปาทาน ในกรอบความคิดเดิมซึ่งช่วยเปิดใจให้เห็นโอกาสใหม่ๆ สอง ลงมือทำทันที ความหมายการไม่รีรอที่จะลงมือทำแม้ทุกอย่าง จะยังไม่สมบูรณ์แบบเพราะความสำเร็จมักเกิดจากการเริ่มต้น ธรรมะที่เกี่ยวข้องฉันทะคือความพอใจและวิริยะ คือความภาคเพียรการลงมือทำทันทีด้วยใจรักและความขยันหมั่นเพียรจะช่วยให้เกิดผลสำเร็จ ตัวอย่างนางสาวเมย์ต้องการสร้างคอนเทนต์เพื่อช่วยเหลือสังคมแต่ยังไม่มีอุปกรณ์ครบเธอจึงเริ่มด้วยการถ่ายวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือและอัปโหลดทันที ทำให้ได้รับ การสนับสนุนจากผู้ติดตามจำนวนมาก ธรรมสอดแทรกการลงมือทำทันทีคล้ายกับการปฏิบัติธรรม ที่เริ่มต้นด้วยก้าวแรกแม้ยังไม่เห็นผลทันที แต่หากมีความเพียรย่อมเกิดความสำเร็จในที่สุด สาม สร้างเครือข่ายและมิตรภาพ ความหมายการเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับผู้คน รอบข้างเพื่อให้เกิดโอกาสในการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง ธรรมะที่เกี่ยวข้องสังคหวัตถุสี่คือหลักธรรมสำหรับสร้างความสัมพันธ์ได้แก่ทานปิยวาจาอัตถจริยา สมานตา ตัวอย่างนายปอนเข้าร่วมกิจกรรมสัมมนาเพื่อพบปะผู้คนในสายงานเดียวกันทำให้เขาได้รู้จักนักลงทุนที่ช่วยสนับสนุนธุรกิจของเขาให้เติบโต ธรรมสอดแทรกการสร้างเครือข่ายเปรียบเหมือน การปฏิบัติเมตตาและการช่วยเหลือกันซึ่งไม่เพียงแต่เพิ่มโอกาสในงานแต่ยังช่วยสร้างบุญทางจิตใจด้วย สี่ กล้าเสี่ยงแบบมีการวางแผน ความหมายไม่กลัวความล้มเหลวแต่ต้องมีการศึกษาและวางแผนอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ธรรมะที่เกี่ยวข้องอริยสัจสี่ประกอบด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคการเผชิญกับความเสี่ยงคือการยอมรับ ความจริงคือทุกข์และพยายามแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผลหรือ มรรค ตัวอย่างคุณแอนลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพที่เธอเชื่อมั่นแต่ก่อนลงทุนเธอศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดและเตรียม แผนรับมือทำให้ประสบความสำเร็จ ธรรมสอดแทรกการกล้าเสี่ยงเหมือนกับการปฏิบัติธรรมที่เผชิญกับอุปสรรคด้วยความตั้งมั่นไม่กลัว ความล้มเหลวเพราะรู้ว่าทุกอย่างมีเหตุและผล ห้า พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ความหมายการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและปรับตัวให้ทัน ต่อการเปลี่ยนแปลงโดยไม่หยุดอยู่กับที่ ธรรมะที่เกี่ยวข้องสติปัฏฐานสี่คือการพัฒนาสติรู้ตัวอยู่เสมอในกายเวทนาจิตและ ธรรม ตัวอย่างคุณวิทย์ใช้เวลาว่างเรียนคอร์สออนไลน์ เกี่ยวกับเทคโนโลยี เอ ไอ และนำความรู้ไปปรับใช้ในงาน ทำให้เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเร็วกว่าเพื่อนร่วมงาน ธรรมสอดแทรกการพัฒนาตนเองเหมือนการเจริญ สติในทุกๆวันที่ช่วยให้เกิดความก้าวหน้าในชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรม สรุป การเหนือคนไม่ได้หมายถึงการเอาชนะหรือกดคนอื่น ให้ต่ำลงแต่คือการพัฒนาตนเองให้ก้าวไปสู่จุดที่ดีกว่า ด้วยการคิดการกระทำและการปฏิบัติตามหลักธรรม ซึ่งนำมาสู่ความสำเร็จที่แท้จริงทั้งในชีวิตการงานและจิตใจ หากมีคำแนะนำเป็นธรรมทานได้ที่คอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ